One two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้เจ้าชู้ถ้าเธอเข้าใจก็โอเคถ้าไม่เข้าใจก็เดินใส่เพราะว่ามึงงงและโลเลถ้าเธอจะตอบก็โทรมา DARK แค่อยากให้จำที่มองสาวๆเธอสวยทุกครั้งทุกครั้งที่ผมทำเป็นเวรเป็นกรรมที่ชายทุกคนจำเป็นต้องเผลอกันถ้าไม่ตะขัดตะเข็นในใจที่เขาไม่บอกซื่อสัตย์ ต้องหน้า ตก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 ตีตกตูตกซอซอตกให้กันกันให้หนูรักให้โดนพัดลมบาดมือบาดนิ้วบาดแขนบาดขาสิวขึ้นหน้าฟ้าขึ้นหลังลามขึ้นคอยังไม่พอขอให้อกหักไม่พบรักทุกชาติ ทุกชาติไป อ่ะกดดอกไม้ด้วยนะคะแล้วก็ <laughs> ตกใช่ป่ะ ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่เธอพูดอาจจะดูไม่ดีนักในโปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R O ฉันใช่เป็นรูปตัว M จากข้างขวาและขยับข้างซ้ายและตรงนั้นเธอไม่ต้องไปไหนในโปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R O ฉันใช่เป็นรูปตัว M ให้บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินแต่พูดซ้ำ like never heard that before อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินแค่เธอบอกรักฉันให้บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินแต่พูดซ้ำ like never heard that before อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินแค่เธอบอกรักฉัน 너무 빠져가지고 네 무셔 no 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 너무 까지까지 걸어 빨리 oh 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 너무 짜리 짜리 봄이 타요 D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  Hey 까지까지 걸어 빨리 oh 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 my boy oh my boy baby 네가 무슨 사랑을 알아 네 맘안 맘 oh my boy oh my boy baby 네가 무슨 사랑을 알아 Don't let me down แค่หูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจิ้ว คันอยู่ข้างใน คันหูที่ไรคนลุกทุกที หลับตาลงก็เห็นแต่ไม่น่าเธอที่ชอบแต่ลาก็ใจว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไงมันจะหมดเวลาแล้ว โอเคนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะทุกคน
โอเคนะฮะ นั่นคือ DJ Angry Benz นะฮะ น่ารักกุ้งกิ้งมากนะครับ ก็ เป็นดีเจน้องใหม่นะครับ แต่ว่าอายุอาจจะไม่น้องเท่าไหร่นะครับ อาจจะเรียกป้าบ้างอะไรบ้างก็ นะ อย่าคิดมากกันนะฮะ อย่าคิดมากกันนะครับ อ่ะโอเคครับ ต่อกันเลยนะฮะ